5 สิ่งที่ไม่ควรทำถ้าอยากให้ทีมโตและยอดขายเพิ่ม การทำในที่นี้ไม่ใช่การทำงานนะคะ แต่ว่า มันคือกรณีตัวอย่างที่จะยกมาให้ทุกคนที่เป็นแม่ทัพแม่ทีมเนี่ยหรือว่าตัวแทนที่เป็นตัวแทนขายได้ฟังคลิปนี้ แล้วก็อย่าเผลอทำนิสัยแบบนี้ค่ะ ข้อแรก การทำคน หมายถึงวันๆแทนที่คุณจะทำงาน แต่กลับไปก่อปัญหาให้กับคนอื่น เช่น ปั่นหัวเป่าหู คนนั้นคนนี้กุเรื่องดราม่าคนอย่างนั้นคนอย่างนี้ คนนี้เป็นแบบนั้นแบบนี้สรุปไม่มีใครดีเลย ติคนอื่นได้ตลอดเวลา คนในทีมไม่มีใครถูกใจตัวเองเลย ข้อที่ 2 การทำซึม หมายถึงนิสัยที่อยู่ไปวันๆนะคะทำตัวเหมือนคนประเภทแบบความชั่วไม่มี ความดีไม่ปรากฏ เสื่องซึม อยู่ใกล้คนแบบนี้ชีวิตหาความกระปรี้กระเป๋าไม่ได้ ข้อที่ 3 การทำเซ็ง หมายถึงสังกตาย ขาดการกระตือรือร้น ไม่มีชีวิตชีวาทำแบบเช้าชามเย็นชาม แล้วก็ไม่มีวิสัยทัศน์ในการทำงานเลย ข้อที่ 4 การทำลาย หมายถึงว่าไม่ซื่อสัตย์ต่อองค์กร ไม่รักองค์กร ไม่รักทีมทำตัวเหมือนกับกาฝาก ก่อให้เกิดความแตกแยกภายในทีมงานทำลายภาพพจน์ที่ดีงามขององค์กร ทุจริตคิดมิชอบ กอบโกยแต่ผลประโยชน์ ข้อที่ 5 การทำเงิน เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตัวมากกว่าส่วนรวม ไม่รู้จักเสียสละ ไม่ให้ความร่วมมือกับส่วนรวมเลย จะทำให้สิ่งไหนจะทำอะไรให้ใคร ต้องมีข้อแลกเปลี่ยนตลอด เป็นคนที่มักได้มากกว่ามักให้ ถ้าสมาชิกทุกคนในทีมต่างรู้หน้าที่ของตัวเองนะคะ แล้วก็รับผิดชอบต่อหน้าที่แล้วก็ประสานงานกันได้แบบอย่างมีประสิทธิภาพเนี่ย บอกเลยนะ พลังของทีมจะเกิดขึ้นแบบมีศักยภาพมากๆ สิ่งที่บอสเป้อยากฝากไว้สำหรับคนที่ทำทีมนะคะ ก็คือ 5 ข้อนี้ แล้วก็อย่าคิดว่าการทำทีมเป็นเรื่องยากจนเกินไป ถึงแม้ว่ามันอาจจะไม่ใช่เรื่องที่ง่าย แต่ก็เป็นเรื่องที่ไม่ได้ยากเกินความสามารถของทุกคน เพียงแค่คุณเข้าใจวิธีการทำทีม และเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าบอสเป้รัตติยา สวัสดีค่ะ